การใส่เกลือจะทำให้ยางของเราออกดีขึ้นจริงไหมใส่ไปแล้วจะมีผลดีหรือว่าผลเสียยังไงนะครับในคลิปนี้เนี่ยผมหยิบเอาประเด็นจากเรื่องของยาเร่งที่ผมพูดในคลิปก่อนเนี่ยยกมาขยายความให้ฟังเพราะเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับพอดีเมื่อประมาณ3 หรือ 4 ปีก่อนเนี่ยผมจำไม่ได้ชัดเจนนะครับพ่อตาของผมก็ซื้อเกลือมาใส่ในสวนหนึ่งนะครับของน้องเมียแต่ผมเองเนี่ยยังไม่รู้ข้อมูลเรื่องของงานวิจัยนะครับที่บอกว่าดินมันเค็มจะทำให้พืชสร้างเอทิลีนสูงขึ้นเนี่ยผมยังไม่ได้เคยรู้ข้อมูลนี้มาก่อนแล้วก็ประมาณ 1-2 วันก่อนที่ผมจะอัดวิดีโอเรื่องของยาเร่งเนี่ยก็มีพี่ท่านหนึ่งจากสุราษฎร์ธานีขออนุญาตเรียกพี่แล้วก็ผมจำไม่ได้จริงๆนะครับว่าสุราษฎร์จริงหรือเปล่าเนาะก็ต้องขออภัยด้วยครับโทรมาคุยกันนะครับประเด็นหนึ่งที่เราคุยกันก็คือว่ามีคนแนะนำให้เขาเนี่ยใส่เกลือนะครับจะทำให้ยางออกดีขึ้นผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ มีหลายคนนะที่มีความคิดอยากจะใส่เกลือเพื่อให้ยางออกเนี่ยผมก็เลยมีเรื่องที่ น่าจะต้องมาเล่าแล้วก็เอามาวิเคราะห์ให้ฟังกัน3ประเด็นสำคัญสำคัญเลยนะครับเราจะได้เข้าใจว่าใส่เกลือไปแล้วมันจะดีจริงไหมน่าจะใส่หรือเปล่านะครับก็คือ1งานวิจัยนี่แหละครับการที่ดินมันเค็มแล้วทำให้ยางสร้างเอทิลีนสูงขึ้นเนี่ยจะทำให้ยางออกได้จริงหรือเปล่าเรื่องที่2ก็คือเกลือเนี่ยมันมีความเป็นปุ๋ยหรือว่ามีธาตุองค์ประกอบของธาตุอาหารที่จำเป็นต่อพืชต่อยางของเราขนาดไหนจริงๆหรือเปล่านะครับเรื่องที่3ก็คือผลกระทบที่มันอาจจะเกิดขึ้นจากความเค็มที่เราใส่เกลือลงไปในดินนะครับใส่ไปแล้วมันจะดียังไงไม่ดียังไงมีผลเสียแบบไหนนะครับเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์มาเล่าให้ฟังเริ่มด้วยประเด็นที่1นะครับที่บอกว่ามีข้อมูลจากงานวิจัยที่ระบุไว้ว่า ดินที่มีความเค็มมากขึ้นจะทำให้พืชสังเคราะห์หรือว่าผลิตเอทิลีนสูงขึ้นนะครับแต่ในเชิงของยางพาราเนี่ยครับถึงแม้ว่าเอทิลีนเนี่ยจะเป็นตัวที่ไปสั่งให้ยางเนี่ยผลิตน้ำยางในปริมาณที่มากขึ้นแล้วก็มีการไหลในเวลาที่ยาวนานขึ้นก็ตามนะครับ หลายๆ ครั้งที่ต้นยางเรามีปริมาณเอทิลีนที่สูงขึ้นก็ไม่ได้สามารถที่จะทำให้น้ำยางมันออกเพิ่มขึ้นได้ครับเพราะว่าองค์ประกอบหลักของมันเนี่ยขึ้นอยู่ที่ความสมบูรณ์ของมันด้วยนะครับในพื้นที่บริเวณบ้านผมเนี่ยจะพบบ่อยก็คือว่าเป็นการปลูกยางในนาก็จะพบเรื่องของ ยางที่มีน้ำท่วมขังแช่รากเป็นระยะเวลายาวนานปีนึงเนี่ยหลายเดือนนะครับก็จะเห็นได้ว่ายางพวกนั้นเนี่ยครับใบเหลืองใบซีดตลอดทั้งปีครับไม่ว่าใครจะใส่ปุ๋ยดูแลยังไงเนี่ยใบก็จะเหลืองจะซีดทั้งปีนะครับจาก ข้อมูลที่บอกว่ายางเมื่อน้ำแช่รากเนี่ยนะครับมันก็จะสังเคราะห์เอทิลีนสูงขึ้นเห็นไหมครับว่าถ้าต้นยางเหล่านั้นเนี่ยมันมีปริมาณเอทิลีนที่สูงอยู่แล้วแต่ในขณะที่ใบมันเหลืองมันซีดจากเอทิลีนที่ไปสลายคลอโรฟิลเนี่ย ทำให้การสังเคราะห์แสงมันมีประสิทธิภาพที่ด้อยลงต้นมันก็ไม่สมบูรณ์ครับการผลิตน้ำยางมันก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยครับ เพราะว่าผลกระทบที่จากการที่มีเอทิลีนในปริมาณที่สูงเนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะผลในเชิงบวกอย่างเดียวครับผลในเชิงลบก็มีอีกมากมายนะครับ รวมถึงหลายๆคนนะครับคงจะรู้ดีโดยเฉพาะคนที่ ยางพันไม่ดียางมีปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่ครับ ขณะที่ใช้ยาเร่งไปแล้วก็ยังไม่ได้ผลในเชิงของการเพิ่มปริมาณน้ำยาง ดังนั้นนะครับข้อนี้เราสรุปได้เลยครับว่าต่อให้ต้นยางนะครับมีปริมาณเอทิลีนที่สูงขึ้นแต่ยางนั้นไม่มีความสมบูรณ์ไม่มีธาตุอาหารไม่มีสารอาหารหรือว่าไม่มีพวกกระบวนการจากการสังเคราะห์แสงที่ดีเนี่ยก็ไม่สามารถเพิ่มปริมาณผลผลิตน้ำยางได้นั่นเองครับเรื่องที่2ครับว่าเฮ้ยแล้วเกลือเนี่ยเราจะใส่เนี่ยเกลือมันมีความเป็นปุ๋ยหรือว่าเป็นธาตุอาหารหรือเปล่านะครับองค์ประกอบทางเคมีของมันก็คือโซเดียมคลอไรด์นะครับ ก็ประกอบไปด้วยโซเดียมแล้วก็คลอรีนนะครับเป็นองค์ประกอบหลัก2อย่างอยู่ที่ประมาณ 95-98.5% นะครับส่วนที่เหลืออยู่ประมาณ 1.5-5% เนี่ยก็จะเป็นส่วนอื่นๆครับไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันนะครับแต่มันเป็นองค์ประกอบในปริมาณที่น้อยมากครับถ้าเรามาวิเคราะห์ครับโซเดียมเนี่ยไม่ได้เป็น ธาตุอาหารใดๆเลยนะครับแต่ตัวที่เป็นธาตุอาหารจริงๆที่มีปริมาณมากในนี้ก็คือคลอรีนนะครับแต่คลอรีนเนี่ยเป็นแค่ธาตุอาหารเสริมซึ่งพืชโดยทั่วไปต้องการใช้ในปริมาณที่น้อยนะครับไม่ได้ใช้ในปริมาณที่ใช้เยอะนะครับอีกอย่างคลอรีนเนี่ยก็เป็นองค์ประกอบของปุ๋ยองค์ประกอบของสารละลายอื่นๆโดยทั่วไปอยู่แล้วครับปุ๋ยเคมีทั่วไปเนี่ยมักจะมีคลอรีนเป็นองค์ประกอบอยู่แล้วนะครับส่วนแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันมันก็มีในองค์ประกอบของเกลือในปริมาณที่น้อยมากๆโอกาสที่จะลงไปเป็นประโยชน์กับพืชเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับ ในประเด็นที่3นะครับที่สำคัญเลยก็คือว่า เวลาที่เราใส่ลงไปแล้วเนี่ยนะครับความเค็มที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันสร้างปัญหาให้กับพื้นดินของเราสร้างปัญหาให้กับพืชของเราถ้าสภาพพื้นที่แห้งแล้งขาดน้ำนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็จะไปกระตุ้นทำให้พืชของเราตายได้ไวขึ้นครับ พื้นที่ที่มี การเกิดปัญหาของดินเค็มเนี่ยจะแก้ยากกว่าปัญหาดินกรดเสมอเลยครับพื้นที่ที่เป็นปัญหาดินเค็มเนี่ยต้องคลุมดินมั่งต้องไม่ให้ดินแห้งมั่งไม่งั้นเกลือจะขึ้นมานะครับพื้นที่บ้านไร่ด่านขุนทดอำเภอ บำเหน็จนรงค์จังหวัดชัยภูมิที่เป็นตำบลหัวทะเลอย่างเงี้ยครับเป็นพื้นที่ที่เป็นดินเค็มดินเกลือนะครับมีปัญหาเรื่องของการเพาะปลูกเยอะมากครับพื้นดินมันเค็มหน้าแล้งนี่ครับเกลือสินเธาว์คราบเกลือขาวๆจะขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีพระอาจารย์ท่านหนึ่งจากอำเภอด่านขุนทดนะครับ ก็โทรมาคุยกันปัญหาของพื้นที่แบบนั้นนะทำให้เกิดการเพาะปลูกไม่ได้นะครับอันนี้คือปัญหา ที่สำคัญเลยก็คือว่า ดินเค็มมันแก้ปัญหาได้ยากกว่าดินเป็นกรดดินเปรี้ยวนะครับดังนั้นเนี่ยการที่เราจะใส่อะไรลงไปเนี่ยเราควรจะพิจารณาวิเคราะห์ให้ดีครับ หลายเมื่อตอนที่พ่อตาผมใส่เกลือลงไปเนี่ย ก็ใส่ทั้งสวนเลยนะครับสุดท้ายแล้วเราก็ไม่สามารถวิเคราะห์หรือวัดผลอะไรได้เลย สิ่งสำคัญเรื่องที่4เอามาเสริมให้ก็คือเรื่องของการที่เราจะทำอะไรลงไปในสวนของเราเนี่ยนะครับบางครั้งเราทำไปโดยที่ไม่มีการวัดผลไม่มีการประเมินทำให้เราไม่รู้เลยครับว่าสิ่งที่เราลงไปทำลงไปเนี่ยมันเสียเงินเปล่าไหมเสียแรงเปล่าเสียเวลาเปล่าหรือเปล่านะครับผมเห็นหลายๆคนพยายาม ทำน้ำหมักจากนู่นจากนี่มาใช้แล้วก็มาฉีดมาพ่นมาทำครับแล้วก็บอกว่ามันดีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาพ่นต้นยางแล้วก็บอกว่ามันดี เราลองทำอย่างนี้ครับเพื่อไม่ให้เราเสียแรงเสียเวลาเสียต้นทุนไปโดยเปล่าประโยชน์ เราควรจะมีส่วนที่เราทำกับไม่ทำเอาไว้เปรียบเทียบด้วยนะครับใส่เกลือครึ่งสวนสิอีกครึ่งสวนไม่ใส่ดูสิถ้ามันยังออกเท่ากันแสดงว่าสิ่งที่เราทำลงไปน่ะมันไม่ได้เกิดประโยชน์เลยมันมีแต่เสียเงินเสียแรงเสียเวลาเพิ่มขึ้นไปนะครับน้ำหมักแบกสะพายเป้ไปฉีดไปพ่นนะครับลงทุนกับการหมักลงทุนกับการฉีดพ่นสุดท้ายแล้วมันได้ผลจริงๆหรือเปล่าอันนี้คือสิ่งสำคัญมากๆเราจะได้ไม่เหนื่อยฟรีครับมีตัวที่เอาไว้เปรียบเทียบด้วยครับในเชิงของการทดลองก็เรียกว่า control นะครับเอาไว้เปรียบเทียบเอาไว้ดูด้วยว่าทำกับไม่ทำมันแตกต่างกันจริงไหมถ้ามันทำแล้วมันได้เห็นผลดีมันมีความแตกต่างเรามาทำตามหลังไม่เสียหลายครับแต่ถ้าเราทำทั้งสวนแล้วเราก็มโนเองว่าโอ้โหออกดีจังด้วยสภาพด้วยสิ่งแวดล้อมหรือมันอาจจะดีแต่ปีนี้ สภาพแวดล้อมปัจจัยอื่นๆมันไม่เอื้ออำนวยเราก็เลยเห็นผลเห็นความแตกต่างไม่ชัดเจนเราก็เลยว่าเฮ้ยมันทั้งที่มันดีเราก็บอกว่ามันไม่ได้ผลก็เป็นไปได้ครับดังนั้นฝากเอาไว้ครับเรามาสรุปกันครับว่าการใส่เกลือจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้มีผลช่วยให้ยางของเราออกเพิ่มขึ้นเลยถ้ายางของเราขาดความสมบูรณ์เพราะปัจจัยสำคัญของการที่ยางจะออกเยอะขึ้นก็คือความสมบูรณ์ของยางด้วยครับดังนั้นเนี่ยการใส่เกลือจึงไม่ใช่เป็นผลและไม่ใช่เป็นผลดีเลยเพราะอาจจะทำให้ยางโทรมและมันไม่ได้เป็นปุ๋ยนะครับและก็ส่งผลกระทบต่อดินถ้าดินเค็มมีปัญหาแก้ยากกว่ายางดินเป็นกรด สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ไปให้คนที่อยากจะใส่เกลือเพื่อนพี่น้องเราญาติเราที่ดูแลทำสวนยางอยู่ครับเขาจะได้มีข้อมูลมีความรู้แบบนี้ครับ สวัสดีครับ